วันนี้เรามาสร้างความสนุกเล็กๆน้อยๆให้น้องๆไว้ก่อนนะคะ
วันนี้พี่จะพาเราไปสร้างโปสเตอร์ เคยเห็นโปสเตอร์เปล่า โปสเตอร์นี่จะอยู่ที่ไหนบ้าง ตัวแบบที่เขาสร้างสำเร็จรูปไว้แล้ว เราสามารถนำไปใช้ได้ แต่ว่าเราวันนี้เราจะไม่ใช้ เพราะเราจะสร้างขึ้นมาใหม่ของแบบของเราเอง เขาก็จะมีรูปตัวการ์ตูน เห็นไหม
น้องๆอยากตอบ A น้องๆต้องหันกระดาษด้าน A ขึ้นมา